สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาทำไอติมปีโป้นั่นเองครับ อากาศร้อนมากเลย เมื่อกี้ผมลงไปซื้อปีโป้มาก็ นึกว่าตัวผมละลายไปแล้ว แล้วก็ผมนึกว่าฝนจะตก แต่ว่าไม่ตกอะไรเลยครับ มาเรามาดูส่วนผสมกันเลยครับ นี่ก็จะเป็นปีโป้หลากสี แล้วผมก็จะใช้น้ำแดง น้ำเขียว นมรสสตรอเบอรี่ นมเปรี้ยว แล้วก็นมสับปะรด มาเรามาเริ่มทำของคลายร้อนเราเลยครับ ไอติม ก็จะเอาที่ทำไอติมผมมาวาง ก็ถอดออกก่อนครับ โอเคครับ แล้วผมก็จะตักปีโป้ใส่ ต้องหั่นเป็นชิ้นเล็กๆน้อยๆอย่างนี้นะครับ ถึงจะใส่ที่ทำไอติมเราได้ครับ โอเคครับ ประมาณนี้ นี่ดูสิครับ สวยงาม สุดท้ายแล้วครับ ช่องสุดท้ายแล้ว เต็มแล้วผมก็จะใส่น้ำแดงลงไปก่อนครับ นี่ โอเคครับ แล้วก็ใส่น้ำเขียว เต็ม แล้วก็นมสตรอเบอรี่ของเรา นี่ครับ โอเค แล้วก็ใส่นมเปรี้ยว ตรงนี้ โอเค แล้วก็นมสับปะรดเราครับ มีเยอะจริงๆ โอเค แล้วก็ใส่เข้าไปอีกอัน น้ำแดง เต็มหมดแล้ว แล้วก็นี้ โอเค อู้ ล้นครับ โอเค แล้วผมก็จะปิดทีละอันครับ ก็ปิดเข้าไปเลย อันสุดท้ายแล้วนะครับ โอเค แล้วผมก็จะเอาไปใส่แช่ช่องฟรีซแล้วก็รอเวลาแข็งตัว แล้วผมก็จะเอาออกมาดูว่าหน้าตาเป็นยังไง แล้วก็มาชิมกันนะครับ ดูช่องฟรีซกัน ไว้ตรงนี้ นี่ครับ มาครับได้เวลาแล้วครับ ไอติมเราน่าจะแข็งสวยงามแล้วนะครับ มาดูกันเลยครับ นี่ โอเค นี่ครับดูสิครับ สวยงาม ผม นี่ ได้หนึ่ง สวยงามมาก เดี๋ยวผมจะลองชิมอันไหนดี สีแดงดีกว่าครับ ดูน่าอร่อยดีครับดูสิ สีสวยงาม อร่อยมากครับ ไอติมปีโป้ของแท้เลยนะฮะเนี่ย อร่อยเย็นชื่นใจ ผมลองชิมสีเขียวบ้างนะครับ นี่ อร่อยอยู่นะครับ โอเค ก็ใครถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ อร่อยมากเย็นชื่นใจหายร้อนแล้วครับ